สร้อยแล้วก็เสื้อ ของแบรนด์ เล็บนะคะ ขึ้น ไอ จี ให้ เป็นแบบ crop แบบเอว ตัวแรกเลยนะคะที่ที่เนยอยากจะแนะนำก็คือมันจะเป็นของ Skin Regiment คือตัวเนี้ยคือเขาทำมาโดยเฉพาะเลยสำหรับแสง Blue Light คือ Blue Light เนี่ยมันก็จะอยู่ตามพวกหน้าจอตามแสงไฟต่างๆ คือเวลาในทำงานแบบบางทีเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้ค่อยแบบ แต่งหน้าเท่าไหร่หรืออาจจะมีแค่บางวันที่แต่งหน้าอย่างเงี้ยทำให้เหมือนผิวเราอ่ะอาจจะโดนกับแบบแสงโดยตรงถึงเวลาบางทีเราอาจจะใช้ครีมกันแดดแล้วก็ตามอ่ะ คือมันก็ระหว่างวันมันก็อาจจะยังแบบโดนแสงอยู่บ้างทำให้เวลาพอหมดวันแล้วหน้าเรารู้สึกว่ามันหมองๆมันรู้สึกแบบคล้ำๆรู้สึกแบบไม่สดชื่นคือตัวเนี้ยเขาก็จะทำออกมาเพื่อที่จะแบบตอบโจทย์ตรงนั้นโดยเฉพาะก็จะเป็นหัวฉีดแบบนี้คือสามารถฉีดระหว่างวันได้แล้วก็ คือตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบ มีแบบเหมือนช่วยสารที่เหมือนช่วยกระตุ้นเรื่องของแบบ ผิวให้เตรียมพร้อมกับแสง blue light คือตัวนี้เขาคิดมาโดยเฉพาะ เขาก็ยังช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็แบบความสดชื่น คือระหว่างวัน คือสมมติว่าเราทำงานแล้วแบบรู้สึกว่าล้าๆอะไรเงี้ย การที่แบบเราฉีด mist เข้าไปบนหน้าก็ช่วยให้แบบเราสดชื่นขึ้นมาได้ ตัวต่อไปนะคะก็เป็นของ Aesop Aesop เนี่ยก็เป็นแบบ แบรนด์ที่หลายๆคนคงรู้จักกันอยู่แล้วเนอะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือ หลักๆแล้วเนยชอบกลิ่นของมันคือกลิ่นมันค่อนข้างที่จะมีความอโรมาเนยรู้สึกว่าเออมันเหมาะกับการที่แบบมาใช้แบบ ระหว่างวันแบบอยากฉีดเมื่อไหร่ก็ฉีดได้ แล้วตัวเนี้ยมันมันไม่ได้มีความหนักหน้ามาก ต่อมานะคะเป็นแบรนด์ของคนไทยชื่อว่า Jovii Studio คือแบรนด์เนี้ยเขาจะทำเป็น Essential Oil คือมันจะเป็น oil ที่มีกลิ่นแบบช่วยทำให้ผ่อนคลาย กลิ่นนี้คือกลิ่น Smile นะคะ คือมันจะมีความแบบสดชื่น คือกลิ่นหลักของเขาอะคือเป็นกลิ่น citrus ซึ่ง citrus เนี่ยก็คือแบบใครๆก็รู้อยู่แล้วว่ากลิ่นมันจะออกในแนวแบบสดชื่นผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้แบบว่า refreshing แล้วก็ตัวเนี้ยเขามาเป็นหัวที่มันเป็น roller แบบนี้ ก็เลยทำให้แบบมันสามารถสามารถทาที่มือก็ได้ แล้วมันก็มีความชุ่มชื้นบนมือด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถแบบทาแบบตรงจมูกหรือว่าแบบตรงขมับอะไรอย่างงี้ก็ได้ ต่อมานะคะยังอยู่เรื่องของกลิ่นกันอยู่ คือตัวเนี้ยเป็น เหมือน perfume oil ที่เนยใช้ที่ไรอ่ะ จะมีคนถามตลอดว่าแบบ เออของอะไรอะไรเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วแต่ก่อนนะเนยจะพกไว้ในแบบกระเป๋า คือเหมือนแบบมันพกง่าย แล้วก็เอาไปไหนสะดวก รวมถึงว่ามันแบบ มันสามารถแบบทาได้ง่าย คือหัวมันก็จะเป็น roller แบบนี้ ก็จะทาตามแบบจุดชีพจรให้มันแบบ มีกลิ่น ที่แบบ เออบางทีเราไปข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชอบชอบพกไว้ แต่ตอนนี้พอมันมา work from home ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นแบรนด์ ของคนไทยเหมือนกันชื่อแบรนด์ She คือเนยไปเจอแบรนด์เนี้ยจากที่ภูเก็ต คือตอนนั้นไปเที่ยวภูเก็ตแล้วก็มันจะมีแบรนด์เนี้ยอยู่ในอยู่ในร้านสี ก็ไปดมแล้วคือชอบกลิ่นนี้มาก คือมันเป็นกลิ่นที่แบบ ได้กลิ่นตอนเด็กๆอะแล้วแบบที่พ่อชอบใช้เวลาอาบน้ำแต่ก่อนอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเออเราแบบผูกพันกับกลิ่นนี้ เออ แล้วแล้วกลิ่นเนี้ยมันมีความแบบเป็นอ่อนๆ เหมือนแบบ เหมือนแบบเพิ่งอาบน้ำออกมาใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วเวลา เวลาเอามาทามือระหว่างแบบทำงานรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักเกินไป แล้วมันไม่ได้แบบมันมันเกินแล้วแบบจับคอมแล้วมันจะเป็นลื่นๆ คือตัวเนี้ยแบบเหมือนเนื้อมันกำลังดี ต่อมานะคะก็เป็นน้ำตาเทียมคือ เนยแบบช่วงหลังๆเนี้ยคือตาแห้งมาก แห้งแบบ แห้งแบบไม่ใส่คอนแทคก็แห้ง คือแต่ก่อนแบบใส่คอนแทคก็คือไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือแห้งมาก ก็จะมีน้ำตาเทียมไว้ สำหรับการ work from home อ่ะเนยเนยรู้สึกว่าการ manage เวลาของตัวเองในหนึ่งวันอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะก่อน แต่ก่อนอ่ะตอนที่เนยเริ่ม work from home ใหม่ๆอ่ะคือเนยไม่มี system เลย การทำงานทุกอย่างมันถูกทำในที่ที่เดียวกันที่แบบ ที่นอนที่ทำงานที่บ้านมันอยู่ที่เดียวกันมันห่างกันแค่แบบสามก้าวอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ทุกอย่างอะถูกแบบรวมเข้าด้วยกันแล้วมันไม่มีการจัดการเวลาที่ที่แน่นอนว่าเวลานี้มันสำหรับ การทำอะไรทำให้ชีวิตเราค่อนข้างที่จะแบบ ทุกอย่างมันถูกรวมกันไปหมดมันไม่มี ไม่มีหลักอะไรในการยึดเลยอะไรเงี้ยค่ะเนยก็รู้สึกว่าหลังจากเนี้ยเราทุกคนหรือว่าเนยเองอะก็คงต้อง ยัง work from home ไปอีกแบบสักระยะ ใหญ่ๆเลย ซึ่งเนยก็เลยพยายามปรับชีวิตตัวเองให้มันมี system มากขึ้น แล้วก็ ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังพยายามอยู่ <laughs> ก็คือยังไม่สามารถทำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือก็หวังว่าแบบชีวิตแบบ work from home มันจะสามารถ productive ได้เหมือนกันออกไปทำงานข้างนอกนะคะ อย่างแรกเลยที่เนยทำคือการปรับเวลา คือปรับเวลาให้ ให้เคลียร์มากขึ้นว่าแบบเราต้องตื่นกี่โมง เวลานี้ถึงเวลานี้เราต้องทำอะไร คือ พอเรามีเวลาที่ชัดเจนอะเราก็จะรู้ว่าเวลานี้เราสามารถทำอะไรได้ เวลานี้เรา จะ ต้องทำอะไร คือมันจะมี goal มากขึ้น มี system มากขึ้น แล้วก็มันจะสามารถแบบ ทำให้เรามีโฟกัสที่ดีขึ้นกับสิ่งนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สิ่งที่เนยแบบช่วย ช่วยเป็น goal ในแต่ละวันอะคือเนยจะ list ว่า วันนี้เนยต้องทำอะไร คือพอหมดวันปุ๊บเนยก็จะเริ่ม list แล้วว่าสำหรับวันพรุ่งนี้เนยต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พอหมดวันเนยก็จะมา checklist ว่าในในวันนี้เนยเนยทำไปได้หมดหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่มันแบบตกหล่นที่มันยังไม่ได้ทำอยู่บ้าง ก็จะชอบ checklist ในแบบใน Google Calendar หรือไม่ก็ในเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเป็นโน้ตบุ๊กของตัวเองก็ก็จะแบบเขียนไว้ค่ะ แล้วก็อย่างที่สองที่เนยทำแล้วรู้สึกว่า work ก็คือการที่เวลาเราตื่นมาแล้วเราต้องเปลี่ยนชุดหรือไม่ก็แบบอาบน้ำหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการที่ว่าเราไม่ได้ใส่ชุดนอนแบบทำงานทั้งวันอะไรเงี้ย คือรู้สึกว่ามันจะทำให้ mindset ของเราอะรู้ว่าเรากำลังจะเข้าสู่อีกโหมดหนึ่งนะที่มันไม่ใช่แบบการพักผ่อนแล้วมันคือการทำงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังพยายามอยู่ อย่างที่สามเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ atmosphere หรือว่า environment ในการทำงาน คือเวลาเราทำงานระหว่างวันมันก็จะมีของที่มันถูกใช้หรือว่าถูกวางไว้แล้วก็ยังไม่ได้เก็บเข้าที่หรือว่าของที่มันยังยังรกอยู่อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าก่อนที่เราจะเริ่มทำงานนะเราควรจะจัดพวกเนี้ยให้ให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าทุกอย่างอะเรารู้สึกว่ามันลิงก์กัน คือคือ mindset เราอะจะสามารถรับรู้ได้เวลาสมมติว่าถ้าของเราจัดให้มันเรียบร้อย การทำงานเรามันก็จะถูกแบบเป็น system มากขึ้นตามไปด้วย อย่างที่สี่เลยนะคะ ก็คือ product ต่างๆที่เนยได้พูดไปแล้วก็คือเหมือนเนยรู้สึกว่าพวกนั้นอะมันเป็นอะไรเหมือนเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ระหว่างวันเรามีความ fresh ขึ้น มีมีกิมมิคเล็กๆระหว่างวันที่ทำให้การทำงานมันแบบไม่น่าเบื่อเกินไปอะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่าเรากำลังล้าๆจากการทำงานมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ fresh ขึ้นมาได้ ก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะพยายามทำแบบนี้ไปให้ได้เรื่อยๆ แล้วก็หวังว่าแบบทุกคนจะแบบมาแชร์กันว่าเออแบบใครทำอะไรแล้วแล้วแบบมัน work บ้าง ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า